สวัสดีค่ะทุกท่านวันนี้นะคะ ตุ๊กจะพาไปอัปเดตแปลงที่ว่างคลอง 10 กม. 5.5 อำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานีค่ะ ไปอัปเดตแปลงว่างพร้อมๆกันเลยนะคะ วันนี้พาอัปเดตโซน F ก่อนนะคะ แล้วก็วนไปโซน A นะคะ นี่ อัปเดตบรรยากาศนะคะ เดี๋ยวจะพาวนชมพื้นที่สักหนึ่งรอบนะคะ ถ้าโซน F เนี่ยก็จะมีเพื่อนบ้านหลายหลังหน่อยนะคะ ก็จะมีบ้านขึ้นแล้วหลายหลังเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะผ่านโซน F15 กับ F14 นะคะ นี่ข้างหน้านี้นะคะ ตรงธงนี้ นี่ อันนี้แปลง F15 นะคะ 62.5 ตารางวา แล้วก็ F14 นะคะ นี่ท้ายแปลงวิวท้องทุ่งนานะคะ อันนี้เป็นตัวอย่าง แปลงที่ถมแล้วล้อมรั้วแล้วนะคะ F14 F15 ก็แปลงละ 62.5 ตารางวา ราคา 900,000 บาทนะคะ นี่ เลยมาก็จะมีเพื่อนบ้านหลายหลังเลยนะคะ ทั้งต้นซอยแล้วก็ฝั่งซ้ายฝั่งขวานะคะ นี่ พอเลยมาหน่อยนะคะ ฝั่งซ้ายตรงนี้จะเป็นสวนสาธารณะนะคะ โซนนี้จะเนื้อที่ประมาณ 500 ตารางวานะคะ แล้วก็มีถนนขั้นใน ใจกลางโครงการ ถัดไปนั่นก็จะเป็น ขนาดเนื้อที่ประมาณ 350 ตารางวานะคะ นี่ ที่เป็นสวนสาธารณะใจกลางโครงการนะคะ ถัดมานะคะ เดี๋ยวเราก็จะพาไปดู แปลงว่างอื่นๆกันต่อนะคะ วันนี้เราพามาอัปเดตโซน F กันก่อนค่ะ นี่ข้างหลังวิวท้องทุ่งนา เขียวขจีเลยนะคะ หน้าฝน ถ้าโซนนี้ที่ยังว่างอีกนะคะ ก็คือถัดจากบ้านตรงนู้นก็จะมี F7 นะคะ F4 F3 F2 F1 นะคะ ถ้าเป็นโซน F นะคะ นี่ ที่ดินนะคะของโครงการนี้นะคะสามารถเชื่อมต่อกันได้เลยนะคะถนนมีถึง3สายนะคะ นี่ ติดกันกับบ้านตรงนี้นะคะถัดจากรถคันนี้นะคะตรงธงนี้อันนี้ F7 62.5 ตารางวานี่ 900,000 บาทนะคะ แล้วก็ตรงนี้นี่ถัดจากเสาไฟ F4 62.5 ตารางวาแล้วก็ F3 62.5 ตารางวา F2 62.5 ตารางวาค่ะ แล้วก็ถัดไป ก็จะเป็น F1 นี่แปลงนี้ F1 62.5 ตารางวานะคะที่ติดกันกับบ้านเนี่ย ก็ 900,000 เหมือนกันพอเราเลี้ยว ซ้าย เดี๋ยวเราไป วนดู ถ้าสมมติว่าเข้าซอยกลางเนี้ยจะไปพบแปลง D1 นะคะแต่อันนี้เราให้ดูบรรยากาศนี่ในตัวอย่างนะคะก็มีบ้านสวนแล้วนะคะ ตอนนี้เราเลยมาถึงโซน A นะคะ นี่ ถ้าโซน A ฝั่งนี้อันนี้ A1 นะคะนี่ตรงนี้ A1 แล้วก็ A2 แปลงละ 62.5 ตารางวาเช่นกันนะคะ เนี่ยค่ะบรรยากาศ ก็อยู่ตรงข้ามกับบ้านสวนเลยนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นฝั่งนี้นี่ ฝั่งนี้อันนี้ B1 62.5 ตารางวานะคะ หน้าแปลงก็จะติดป้ายไว้ให้นะคะ โน่นจุดถัดไปก็จะเป็น B2 นี่ ข้างหน้านี้แปลง B2 62.5 ตารางวาเห็นไหมคะ นี่ แปลงนี้เลยนะคะ นี่เราก็พามาอัปเดตบรรยากาศของที่ดินบ้านสวนคลอง 10 กม. 5.5 ค่ะ ไฟฟ้าน้ำประปาสาธารณูปโภคพร้อมถนนคอนกรีตนะคะกว้าง 12 เมตรนะคะ แล้วก็ตรงนี้นี่อันนี้ A17 62.5 ตารางวานะคะ นี่ แล้วก็ เดี๋ยวเราก็จะพบแปลง A26 กับ A27 นะคะ ซึ่งก็ยังว่างนะคะแปลงละ 62.5 ตารางวาเช่นกันค่ะ เนี่ยค่ะ ตรงธงสีส้มตรงนี้ นี่ อันนี้ A26 กับ A27 ยังว่างนะคะ แปลงละ 62.5 ตารางวา ตารางวาละ 14,400 บาทค่ะ ถัดไป ล่าสุดนะคะ เราก็เพิ่งขายแปลง A29 A30 ไปใช่ไหมคะ แต่ตรงนี้ A28 ยังว่างนะคะ แปลงหนึ่งเนี่ย อันนี้ A28 62.5 ตารางวา 900,000 บาทนะคะ แล้วก็ล่าสุดเพิ่งขายแปลง A29 A30 ไปใช่ไหมคะ ถัดไปนั้นก็มีตัวอย่างการใช้ประโยชน์ที่ดินนะคะของแปลงข้างเคียงเนี่ย ลูกค้าเข้ามาใช้ประโยชน์ในที่ดินแล้วนะคะ ก็ถ้าสร้างโกดังสร้างบ้านก็จะประมาณนี้เลยนะคะ 62.5 ตารางวานะคะ เดี๋ยวเราฝั่งตรงข้ามอันนี้ก็คือสวนสาธารณะขนาด 500 ตารางวานะคะ นี่ ถัดไปข้างหน้านั้นนะคะ แปลง A33 นี่หน้ากว้างแต่ตรงนี้ถึงเนี่ยธงสีแดงเนี่ย 30 เมตรนะคะ เนื้อที่ 157 ตารางวานะคะ ตารางวาละ 14,400 บาทค่ะ เดี๋ยวเราตรงไปนะคะ เกือบต้นซอยก็ยังมีว่างอีก 2 แปลงก็คือแปลง A34 กับ A35 ค่ะ แปลงละ 125 ตารางวาค่ะ ก็จะอยู่ต้นซอยหน่อยนะคะ ฝั่งขวามือนะคะ ก็จะมีธงปักอยู่นะคะ ตรงข้างหน้านะคะ ถนนทุกสายเนี่ยเชื่อมต่อกันได้เลยนะคะ นี่ตรงนี้ A34 125 ตารางวา A35 125 ตารางวาเช่นกันค่ะ หน้ากว้างประมาณ 24 คูณ 20.8 นะคะโฉนดคุดแดงพร้อมโอน ตารางวาละ 14,400 บาทเช่นกันนะคะ ไฟฟ้าน้ำประปาสาธารณูปโภคพร้อมค่ะ อยู่ห่างจากถนนรังสิตนครนายกเข้ามาเพียง 5.5 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ อยู่ใกล้กับตัวอำเภอหนองเสือด้วยนะคะ ใกล้กับวงแหวนรอบที่ 3 การเดินทางสะดวกค่ะ เห็นไหมคะ ออกมานิดเดียวก็ถนนเลียบคลอง 10 แล้วค่ะ นี่ วันนี้ตุ๊กก็พามาอัปเดตบรรยากาศของโครงการบ้านสวนคลอง 10 กม. 5.5 ค่ะ ท่านใดสนใจติดต่อคุณตุ๊กได้ที่เบอร์ 0992216289 ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ตุ๊กด้วยค่ะ เดี๋ยวตุ๊กก็จะพาไปอัปเดตที่ดินแปลงอื่นๆกันต่อค่ะ สวัสดีค่ะ